ฤกษ์งามยามดีครับฤกษ์มงคลนะครับในช่วงเดือนกรกฎานะฮะมาเริ่มนะครับมีสามฤกษ์ใหญ่นะครับฤกษ์เกี่ยวข้องก็เรื่องของการทำสวยทำหล่อหรือซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาเข้าร้านเสริมสวยทำสปาทำศัลยกรรมนะฮะเรื่องที่สองก็เกี่ยวข้องกับการอธิษฐานจิตไหว้พระสวดมนต์ขอพร ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลเมตตา คุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับเรื่องที่สามเรื่องของการงานครับบ้านรถหรือความรักนะครับโอเคนะฮะมาเริ่มครับเรื่องแรกครับเตรียมอุปกรณ์จดนะครับเดี๋ยวลืมนะ โอเคครับเรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำสวยทำหล่อนะฮะ เพื่อนๆตั้งใจ อยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับตัดผมนะครับทำสีผมใหม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามนะครับผมขออนุญาตพูดว่าใช้ฤกษ์นี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วค่อยบอกวันที่นะครับเผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียปิ้งพอดีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่นะครับเพราะว่าบางคน ชอบ เปลี่ยนเรียกเปลี่ยนนะฮะยังมีไหมเปลี่ยนทุกปีนะครับเอาแล้วแต่นะครับเอาตามสะดวกเรา ไปครับเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่นะฮะเปลี่ยนรองเท้าใหม่ หรือซื้อเสื้อผ้าอะไรก็ตามแล้วก็ยังไม่เอาไปใช้ รอฤกษ์ดีๆก่อนที่จะใส่วันแรกนะครับก็ใช้ฤกษ์นี้ได้นะฮะ หรือว่าจะ ทำศัลยกรรมนัดคุณหมอนะครับบางทีอาจจะต้องใช้เวลาก็เลย มาเล่าให้ฟังว่าอย่างน้อยเนี่ยจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะครับมีฤกษ์อะไรบ้างฤกษ์แรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือวันที่สามนะฮะ มันจะมีอยู่ จริงๆมันจะอยู่ช่วงช่วงท้ายๆเดือนเยอะนะ อย่างน้อยโอเคถ้าเราต้นเดือนไม่ทันก็ไว้ปลายเดือนนะครับวันที่สามนะครับต่อมาวันที่สี่นะฮะ สาม สี่ สิบ สิบสี่ แล้วก็ต่อมาครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้กระโดดเลยนะฮะยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสามโอ้โหต่อต่อกันเลย แล้วก็ยี่สิบห้านะครับ อันนี้เรื่องการทำสวยทำหล่อนะฮะ ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะครับเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามนะฮะ ทำศัลยกรรมนะครับ เข้าร้านเสริมสวยนะฮะเปลี่ยนสีผมใหม่หรือแม้แต่จะ ตัดผมตัดเล็บก็ได้ครับแต่งหน้าก็ได้นะฮะ รวมถึงนะครับบางคนก็ใช้ฤกษ์นี้นะครับในการซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะฮะ เพราะของบางอย่างมีราคาสูงถ้าเราจะไป ซื้อหรือจะใช้บางครั้งเราก็จะต้องหาเรื่องดีๆนะฮะมันก็ยังน้อยก็คล่องสะดวกหรือว่าจะได้ของดีๆที่มันใช้ทนแล้วนานๆกว่าปกติหน่อยนะครับ โอเคครับนี่คือฤกษ์แรกครับ ทำสวยทำหล่อนะฮะ ต่อมาฤกษ์ที่สองนะครับ เป็นฤกษ์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอธิษฐานจิตครับ การไหว้พระสวดมนต์ขอพรทำบุญสร้างกุศลนะครับนั่งสมาธิหรือแม้แต่ บางคนก็ใช้ในการคุยกับผู้ใหญ่ หัวหน้าผู้กำกับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ คุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญ ต่อรองเจรจาหารายได้พิเศษ มีโอกาสทำอะไรที่เกี่ยวกับการให้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ช่วยเหลือดูแลเมตตาเอ็นดูนะครับก็ได้นะฮะ อย่างน้อยเขาเรียกว่าคุยสักเรื่องสำคัญก็เช่นขอความช่วยเหลือขอความเมตตา ขอให้ท่านช่วยหรือจะคุยจะขอให้ใครซื้ออะไรให้นะฮะก็โอเคก็มีเกณฑ์ สำเร็จเป็นพิเศษนะครับ มีฤกษ์ดังนี้ครับ เริ่มนะฮะเตรียมที่ของจดนะครับ วันที่เจ็ดครับเรากระโดดเลยครับวันที่เจ็ดนะฮะ ต่อมาวันที่แปดนะครับนี่เรียงเลยนะฮะ เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้า แล้วก็ต่อมาก็กระโดดเลยนะครับอ่าคือวันที่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบหกนะครับโอ้กระโดดนะฮะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบหกนะครับ ก็เรียกว่าใช้วันนะครับประมาณนี้นะครับ หกวันนะครับในรอบเดือนนะ มันก็ไม่มากไม่น้อยนะ แต่บางที ถ้าไม่ทันวันที่เจ็ดก็ไปแปดหรือเก้านะฮะแต่ว่าวันมันจะมาเกาะกลุ่มนะครับสังเกตไหมครับว่า สิบกว่าไม่มีนะครับ ในเรื่องเหล่านี้ก็จะหายไปเป็นสิบกว่าวันเลยนะ ก็โอเคนะครับเราจะได้ เตรียมการนะครับเกือบสองสัปดาห์โอ้โหว่าไปนะครับเรื่องนี้ สัปดาห์นี้น้อยนะครับ โอเคครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้นะฮะอย่าลืมครับเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ขอความเมตตาขอความช่วยเหลือ แล้วก็เรื่องของอธิษฐานจิตครับ ยื่นยื่นเอกสารสำคัญนะฮะก็ได้นะฮะแต่ถ้าใครที่แบบไม่สะดวก หรือมันมีเรื่องอะไรก็ตามมันจะใช้ฤกษ์เกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับบางคน ใช้ฤกษ์เกี่ยวกับการงานอันนี้มันกรณีอธิษฐานจิตขอพร ขอความอัศจรรย์ หรือขอบางทีไปทำบุญ ยังสถานที่ที่เป็นมงคลต่างๆนะครับ ก็ใช้ฤกษ์นี้ก็อัพพลังเป็นพิเศษโอเคนะครับ ต่อมาฤกษ์สุดท้ายนะฮะ งานบ้านรถความรักนะครับ ขออธิบายก่อนนะครับว่างานเรื่องอะไรบ้างนะครับสมัครงานรับงานครับส่งจ่ายจ่ายงาน คุยต่อรองเรื่องผลประโยชน์นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานทุกชนิด เซ็นเอกสารทำสัญญาทำหนังสือนะครับยื่นเรื่อง หรือแม้แต่ติดต่องานนะครับบางทีรับคนงาน รับพนักงาน บางคนจะเขียนใบลาออกก็ได้นะครับ ทำไมมันเลิกดีก็อย่างน้อยมันก็จะปัญหาน้อยลงหรือบางที ออกเหมือนกับเลิกย้ายออกจากบ้านนะฮะแล้วก็ยังมีฤกษ์ย้ายเข้าบ้านนะฮะ ฤกษ์ย้ายออกจากบ้านบางทีมันก็ทำให้โอเคออกแล้วมันก็สะดวกนะฮะย้อนออกจากงานบางทีถ้ามัน มีฤกษ์งามจริงๆไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฤกษ์ที่ตัวเราออกทำงานวันสุดท้ายไม่ใช่ครับ คือฤกษ์ที่เราเซ็น หรือยืนยันว่าเราจะไม่อยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนกัน ย้ายออกนะครับก็เลิกดีๆมันก็อย่างน้อยก็ไปที่ที่ใหม่ที่ มันก็ดีไม่แพ้กันเนาะโอเคนะครับ งานบ้านนะฮะ ขึ้นบ้านใหม่นะครับนำของเอาเข้าย้ายบ้านหรือว่าเอาของเข้าบ้านเอาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะครับ ตัดสินใจเลือกบ้านกันเลยนะฮะบางทีเพื่อนๆจะเป็นวันที่ จะไปดูบ้านดูห้องดูคอนโดขายบ้านขายห้องขายคอนโดอะไรก็ตามนะครับก็วันนี้เป็นวันสำคัญ จะเป็นวันเซ็นก็ได้เป็นวันดูก็ได้เป็นวันตัดสินใจ นะครับในเรื่องของบ้านอาคารสถานที่ก็ได้นะฮะหรือเป็นวัน Big Cleaning Day อยู่บ้านแล้วก็ อยากจะเคลียร์บ้านนะฮะ ก็ใช้ฤกษ์ดีๆก็ดีนะครับ รถนะครับก็ล้างรถนะครับเอารถเข้าศูนย์เอารถเข้าอู่เอารถออกจากศูนย์จากอู่หรือว่าซื้อรถนะครับ ออกเอารถออกจาก ที่ที่เราไปซื้อมานะครับก็ได้นะฮะบางคนมีซื้อมาหนึ่ง แล้วก็ รถบางคนที่ยังคิดอะไรไม่ออกก็ล้างรถนะฮะตามสะดวกแล้วนะครับ เอารถเข้าไฟแนนซ์ก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของความรักนะครับ ความรักนะครับเพื่อนๆใช้ในเรื่องของการแต่งงานขอคืนดี ขอความรักนัดหมาย หรือมีโอกาสต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญระหว่างการ จับเข่าคุยกันถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่อาจจะคุยแล้วมันไม่ต้องมาทะเลาะกัน อยู่แทนที่จะทะเลาะกันปกติก็ ทะเลาะกันน้อยลงนะมีความอัศจรรย์ในด้านบวกนะครับผลตอบรับก็โอเคมันก็ดีนะครับถ้าใช้ฤกษ์ดีๆนะฮะ มีดังนี้ครับ ฤกษ์แรกครับที่ใช้ดีพิเศษฮะคือวันที่สามนะฮะเพื่อนเราใช้ วันที่สามนะครับ ต่อมาครับคือ วันที่สี่นะครับ สาม สี่นะฮะต่อมากระโดดไปวันที่สิบนะครับ สาม สี่แล้วก็สิบนะฮะ ต่อมาครับวันที่ยี่สิบนะครับอ่า สิบแล้วก็มากระโดดมายี่สิบนะฮะว่าไปครับสิบกว่าๆนี่ ถ้าไม่มีเหมือนกันนะฮะนอกจากทำสวยทดลองคือวันที่สิบสี่ แต่เลิกอธิษฐานจิตว่าพระสมบัติขอพรเลิกเกี่ยวข้องการงานบ้านด้วยความรักเนี่ย หลังวันที่สิบแล้วก็ต้องกระโดดมาวันที่ยี่สิบนะครับสาม สี่ สิบ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ยี่สิบสองนะครับ สุดท้าย ยี่สิบสามนะฮะโอ้โห ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะฮะ เรียงสี่วันติดเลยนะโอ้โหก็ ฤกษ์ในเดือนนี้นะครับมันจะแปลกๆหน่อยเพราะว่า ดาวหรือฤกษ์มุมต่างๆ เดือนนี้นะครับมันมีความพิเศษหลายเรื่องนะครับแต่ที่เห็นมาชัดเจนคือโอเคถ้าใช้ตามฤกษ์นี้ ในเรื่องต่างๆที่มันตรงกับจุดนะครับ มันก็จะมีความปลอดภัย อำนวยชัย มีโอกาสสำเร็จหรือว่า เรื่องยากๆจะง่ายขึ้นนะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับ ฤกษ์งามยามดีเดือนกรกฎาคมครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ